พี่น้องไปเบิ่งคลิปนี้บอสโน๊ตเดือดบักอย่างคักเดือดบักอย่างแน่ในกรณีที่ Fc ของโตเกียวมิวสิก Fc ตัวยงก็ว่าได้ทะเลาะกันเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เลยลุกลามเป็นวงกว้าง ถึงฮอดบอสโน๊ตเออ มันก็บ่มีไผฮู้ดอกเนาะพี่น้องว่าเพิ่นทะเลาะกันเรื่องหยังเพิ่นฮู้อยู่สองคนเพิ่นแต่ว่าคนที่สามที่สี่ก็ฟังจากผู้นั้นผู้นี้มาเอ้าใดๆก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนนั่นล่ะพี่น้องให้กลับมาฮักกันแพงกันไว้ซะอย่าสิหยุมกันฮักกันแพงกันสาวบึงกาฬฮู้จักทั้งสองคนอืมฮู้จักทั้งสองคนแต่ก็บ่เข้าข้างไผจักคนสาวบึงกาฬเป็นคนกลาง คุยได้เบิดทุกคน เพราะว่าบ่ฮู้จักว่าเขาเจ้าทะเลาะกันเรื่องหยังเอ้าไปเบิ่งคลิปพี่น้องบอสโน๊ตสูนบักอย่างคักเลยจ้ะ
เข้ามาทีนี้เข้ามาสิไล่เบ้าคักๆเรื่องว่ามันหล่อน คือฉันกับงงของฉันคือกัน มาจ้ะคุณศูนย์เออมาแท็กฉันไปนั่นไปนี่ ไปไหนเข้ามาจ้ะแชร์ไปเลยเข้ามาพวกทะเลาะกันน่ะใครคือหนูน้อยหมวกแดงหมวกดำใครคืออะไรฉันไม่รู้จักหรอก มาฟังฉัน ฝากคลิปนี้นะถึงวันที่แท็กหาฉันนะฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าชื่อเฟซอะไรฉันไม่อ่านเลยฉันไม่จำเลยนี่แล้วหนูน้อยหมวกแดงอ่ะฉันก็ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกับนางฉันไม่ได้เป็นเพื่อนกับฉันไม่เคยรู้จักนางแล้วจะมาแท็กฉันไปอ่านอะไรที่ฉันพูดน่ะฉันพูดถึงยายแบมและยายสมหญิงฉันไม่ได้พูดถึงคนอื่นไปดูโพสต์แม่นองเพราะพวกฉันน่ะรู้จักแค่สองคนนี้สองคนนี้คือเพื่อนพวกฉันแล้วมาแท็กฉันไปดูอะไรแท็กฉันไปอ่านอะไรใครจะแขวนใครใครจะอะไรช่างแม่งเรื่องของพวกเธอเพราะฉันไม่รู้จักศูนย์มาแท็กฉันให้ไปอ่านผู้นั้นผู้นี้ผิดกันประเด็นคือจุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นอะไรกูไม่ได้พูดถึงเรื่องพวกมึงฉันเว่าถึงพี่สมหญิงกับยายแบมแบมฉันไม่ได้พูดถึงคนอื่นว่าฉันไม่รู้จักคนอื่นแล้วมาแท็กฉันไปมั่วซั่วแล้วเออเป็นพวกเธอพวกเธองงไหมไปดูไม่ไปแท็กฉันที่ฉันแชร์ไปในยายอะไรน่ะนะขออนุญาตแท็กนะคะบอสก็เลยคิดในใจว่าแท็กผมไปทำไมที่ผมพูดวันนี้ผมรู้จักแค่สองคนคือพี่สมหญิงและพี่แบมแบมที่เป็นเพื่อนผมเนาะที่เห็นตัวเป็นๆเห็นตัวเนื้อเป็นๆนี่และแม่หน่องกับผมก็รู้จักแค่สองคนนี้โดยที่เขาไม่ได้รู้จักคนอื่นเลยแล้วเขาจะไปพูดถึงพวกเธอทำไมกูก็งงฉันงงเป็นบ้าอะไรกัน แบ่งพรรคแบ่งพวกอยากมี power อยากมีอำนาจกันถึงจังได คนอื่นเขาก็คืออยู่มอมอแม่แม่อยู่ ฉันพูดถึงพี่แบมแบมกับยายสมหญิงฉันไม่พูดถึงคนอื่นครับคนอื่นฉันไม่รู้จัก ฉันไม่รู้จักคนอื่นเลยให้ฉันสาบานเลยถ้าฉันเคยไปเม้นไปโน่นนี่นะเสียเธอเอาหลักฐานมายืนยันฉันไม่รู้จัก โย่ อันนี้เหรอมาแท็กฉันไปทัวร์ไปทีบ อยู่คนละโลกกันบอกคือจังได ฉันก็โมโหสิเมื่อกี้พี่สมหญิงโทรมาฉันก็ยัง อารมณ์เสียใส่นางเลยฉันรู้สึกว่าเฮ้ย พวกเธอทะเลาะกัน แล้วมันจะมีคนให้ยายแบมไปไลฟ์สดพูดเรื่องพวกเธอทะเลาะกันฉันบอกว่าเออจะไปไลฟ์สดทำไมทะเลาะกันก็อย่าไปนี่กับคนอื่นอย่าให้คนอื่นรู้เลยเป็นเรื่องของคนสองคน ฉันก็เป็นห่วงทุกคน ฉันเป็นฉันหวังดีกับทุกคนกับยายแบมแบมพี่สมหญิงฉันหวังดีทั้งสองคนแต่นี่มาแท็กโย่งกูไปทัวร์ไปทีบ ฉันด่านะ ฉันด่าจริงๆนะฉันไม่ได้อยากรู้จักพวกเธอขนาดนั้นนะพวกอวตารอว แตดนี่ เออ เฮ้ยมันน่าโมโหไหม มาแท็กฉันไปบอกว่านี่ค่ะจุดไหนว่าเป็นกลางค่ะเอาอีบ้า กูเป็นกลางกลางระหว่างพี่สมหญิงกับพี่แบมกูเป็นกลางกูไม่นกสองหัว มึงอ่านด้วย อีไฟเอ้ย อย่ามายุ่งกับฉันนะ เข้าใจผิดกันไปเองโยงมั่วซั่วกันไปเองอย่ามาวุ่นวายกับฉันนะฉันบอกให้นะ เออ เขาอยู่กันมอมอแม่แม่ มีแต่มูเจ้าของน่ะ กูศูนย์ ไม่มาแท็กเราไปอ่านแล้วมาว่าเราอ่ะมาต่อว่าเราว่า เออวุ่นวายมากมาต่อว่าเราอีนี่หนูน้อยหมวกแดงกับอีอะไรนี่ มาว่าต่อว่าเราเนี่ยว่าเป็นกลางคะอะไรนี่เอ้า กูก็เป็นกลางระหว่างยายเบมกับยายสมหญิงกูเป็นกลางเรื่องมึงทำบ้าอะไรกูไม่รู้จักมึง แล้วมาดึงฉันเข้าไปทำไมมาดึงฉันเข้าไปทำไม เธอไม่ใช่เพื่อนฉัน แล้วมาแท็กกูไปทำไมที่ฉันแชร์ไปน่ะ เป็นอ่านใต้เม้นนางเลยขออนุญาตแท็กนะครับบอสโนตเอา มาแท็กฉันไปอีหยัง คือพวกมึงจะทะเลาะกันจะฆ่ากันจะตายกูไม่ยุ่งเพราะกูไม่รู้จัก กูรู้จักแค่สมหญิงกับแบมแบมที่เห็นตัวเป็นๆเนี่ยหมายความว่าเออมาอยู่มากินมาหัวน้ำกันเนี่ยไม่กำลังใจกับกูจะแค่สองคนนี้ก็เป็นกลางของกูคือกลางระหว่างสองคนนี้กูว่าเข้าข้างไผสู้ที่สร้างกันสู้ที่เถียงกันมันก็เป็นอารมณ์ส่วนตัวของสูแต่เฉยกูไปว่าว่าผู้นี้ดีผู้นี้ผู้ดีกูว่าว่าเพราะกูหักทั้งสองคน ก็ไม่เกี่ยวกับพี่สมหญิงแล้วมันเกี่ยวมาลากบอสไปทำไมอ่ะ ที่ฉันบอกฉันบอกเรื่อง พี่ฉันสองคนนี่ฉันไม่ได้บอกเรื่องผู้อื่นผู้ไกล เออ ฉันก็เลยงงว่าเอ้า มาต่อว่าฉันอีกว่าไหนว่าเป็นกลางคะกำลังอธิบายนี่ไงพะนะเอาอีบ้ามึงกับประสาท กูไม่ได้บอกถึงมึงไม่ได้บอกถึงผู้ใด แล้วมามาต่อว่าฉันน่ะมันเรื่องอะไร มึงก็ไม่ใช่เพื่อนกู ไม่ไม่เขาเขาไม่ใช่ว่าอยากให้เคลียร์กันเลยเขามาต่อว่าไปอ่านดูที่ผมแชร์โพสต์ไปแล้วไปอ่านใต้โพสต์นางดู โดยที่ผมไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำผมยังไปวงเล็บเลยบอกว่าเรื่องของฉันนะ เรื่องของฉันเนี่ย ฉันอะถามทั้งสองคนฉันไม่ได้ฟังยายแบมแบมและฉันก็ไม่ได้ฟังพี่สมหญิงคนที่ฉันโทรหาครั้งแรกอะ รู้ไหมที่ฉันเล่าให้ฟังว่าใครคนบอกฉันน้องฉันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกฉันว่าเขาทะเลาะกันมืองานแม่หน่อง ฉันก็เลยมาสังเกต เขาก็เป็นห่วงสุคนน้องฉันก็เป็นห่วง Fc ฉันก็เลยมาสังเกต แต่ฉันอะไม่ฟังใครสักคนฉันต้อง ฉันต้องได้ยินด้วยเห็นด้วยตาเนื้อกับหูของฉันเนี่ย พอฉันได้ยินแล้วฉันก็เคารพทั้งสองคน เออเขาก็จะเครียดกันงอนกันก็แล้วแต่เขามันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาแต่ว่าเขาเป็นเพื่อนเราทั้งสองคน แล้วเธออันนี้อีจบที่เราเบาที่สุดนี่แล้วเป็นเรื่องกับอีกคนนึงกูจะไปรู้ไหม ฉันเคยไปกดไลค์ไหมที่กูพูดอะกูพูดเรื่องยายแบมกับสมหญิง ห่วย ฉันจะไปรู้กับไหมว่าใครไปทะเลาะกับใครบ้างกูถามหน่อยกูก็ไม่รู้กูก็บอกอยู่แล้วในโพสต์อ่ะ กูพยายามบอกว่าเป็นโพสต์แค่แบมกับสมหญิง กูไม่ได้บอกว่าเป็นกูไม่รู้เลยว่าไปทะเลาะกับใครอีก กูก็บอกในโพสต์ประจำ มึงอะสเลอ โยงกูไปทั่วไปที่ไปแท็กกูมาอธิบายบ้าบอคอแตกอะไร โย ฮักกันไว้เปียง ว่าสู้กับเผากันโหลดกูศูนย์ มันไม่เกี่ยวกับฉันเธอ ถ้ามันเกี่ยวกับฉันถ้าฉันไปพูดถึงพวกเธอน่ะฉัน ฉันไม่ว่าเลยอันนี้ฉันไม่รู้เรื่องด้วยเลย เขาไปเขาเข้าใจยังว่าฉันไม่รู้เรื่องด้วยเลยว่ายายแบมจะไปทะเลาะกับหีแตกอะไรกูไม่รู้กูรู้แต่ว่ากับพี่สมหญิงแค่นั้น แล้วกูก็แคร์สองคนนี้แค่นั้นกูถึงพูด ศูนย์ไหม ไม่ผมอันนี้ผมพูดจริงๆนะผมไม่รู้เลยว่าเขาจะไปทะเลาะกับคนอื่นแต่ผมมาพูดผมก็บอกในโพสต์อยู่แล้วว่าผมรู้ ผมรู้จักแค่พี่แบมกับสมหญิงที่ข่อยแค่ ในโพสต์ฉันฉันไปก้าวก่ายผู้ใดฉันถามเธอเนี่ยเธอไปอ่านไป กูคำเอลได้บ่นี่ ไม่คือเอาเราไปโยงทั่วที่ไปที่ เฮ้ยฉันไม่ได้ไปอ่านฉันไม่ได้ไปตามพวกเธอว่าเธอทะเลาะกับใครอ่ะ แล้วมาแท็กฉันไปเอ้า เป็นเธอเธอจะสูญไหมแล้วมาต่อว่าฉันอีก โย่ ทำไมเรื่องพวกเธอนี่คือเป็น จักรวาลต้องหมุนรอบเรื่องพวกมึงเหรอ กูถามเนี่ย นิสัยเสียนะกูบอกเลยนะ มาต่อว่าฉันมึงนิสัยเสียมากเลยนะ กูก็บอกแล้วว่ากูรู้จักแค่สมหญิงกับแบมแบมกูก็พูดแต่สมหญิงกับแบมแบมกูไม่ได้พูดถึงบุคคลที่สามเลย ไปดูเลยใต้โพสต์มาแท็กฉันไปมาแล้วก็มี คาราวานนางอ่ะมาต่อว่าฉันอ่ะโดยที่ฉันก็งงว่าเอามาว่าฉันทำไมวะ แล้วต้นโพสต์น่ะ ฉันก็ไม่รู้เรื่องด้วยเลย ฉันก็ได้เข้าไปเบิ้งว่านั่งนี่โพสต์อีหยังเป็นจังไดจนฉันได้กดเข้าไปเบิ้งอ่ะ เออ กูก็งง ศูนย์บุย จะอีหยังแหม่บ่เกี่ยวกับฉันกับสิมันยากน้ำฉัน ผุนแฟนฉันเฮ็ดงานอยู่ผุน ผุนเขาประชุมกันอยู่ผุน ผุนเขาประชุมเฮ็ดงานกันอยู่ อันนี้จริงๆนะ เขาคงคิดว่าเป็นเรื่องเดียวกัน ก็ผม ผมก็โพสต์อยู่นั่นไงผมก็โพสต์ว่าแบมแบมสมหญิงไงผมอุตส่าห์พูดเป็นในใน ผมว่าอยากเอ้ยดวงตรงว่าเพิ่นทะเลาะกันข่อยก็ยังไปโพสต์อยู่เนี่ยว่าเอาฉันโป๊ะเหรอ ฉันโป๊ะเหรอ ฉันก็ไม่อยากโพสต์แบบโจ่งแจ้งฉันก็โพสต์เป็นในในแล้วโพสต์ต่อมาฉันก็เลยโพสต์ว่าฉันโป๊ะเหรอ ฉันไม่ได้บอกถึงบุคคลที่สี่ที่ห้าที่หกที่สามฉันโพสต์แค่นี้ ฉันรู้จักแค่นี้ แล้วพวกแล้วพวกเธอกับมาแท็กฉันบ่พ่อพวกเธอมาต่อว่าฉัน ฉันเป็นอีหยังไห้สู แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมผมจะไปรู้หรือว่ามันดราม่าแบมแบมเป็นเรื่องใหม่ ที่กูบอกนี่กูเอาเรื่องเก่ากูว่ากูกูกูแค่เรื่องเดียว กูก็เลยเม่นไปในว่าสมหญิงแบมแบม เราไปยังสู้กับโย่งไปบัดนี้สู้โย่งไปบ่พอสู้มาต่อว่ากู เขาเป็นห่วงเหรอเขาจะมาบอกเขาจะ ฉันจะบอกให้นะเห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขารัก Fc เขานะเขาไม่อยากให้ทะเลาะกันนะ เขาหัก Fc เขาไม่อยากให้ทะเลาะกัน เขาถึงเว้า เขาก็อยากให้เขาก็อยากให้ฉันน่ะไปเป็นกาวใจให้ไปเคลียร์ให้ เขาจังเว้าดีแล้วที่เขาใส่ใจสูนั่นนะ มันไม่ได้ลากยังเขามาดอก มันลากแค่ว่า พวกเธอน่ะเสี่ยมบ่พอแล้วก็โยงไปทั่วไปที่อย่างเรื่องฉันน่ะเธอก็โยงมั่วมาก เนี่ยเธอยังมาพูดอีกว่าคราวนี้แบมแบมเป็นประเด็นกับคนอื่นนะว่าก็เอากูจะไปหูตี แบมแบมว่าแมนดาราแบมแบมแมนอินฟู กูหูแค่เรื่องแบมแบมกับสมหญิง เออ เป็นเธอเธอจะโมโหไหม แบมแบมมีดราม่าคุณเอา ฉันต้องรู้ไหมว่าแบมแบมมีดราม่ากับคนอื่น แล้วมาแท็กฉันไปอ่านอ่ะ เออฉันก็บอกอยู่ในโพสต์ฉันอ่ะฉันไม่ได้พูดถึงคนอื่นเลยฉันพูดถึงแต่ยายแบมแบม โย่ ใครเอารถแท้งไปอ่ะ
น้อง บิลลี่เอาไปส่งของ
โอ้ยบักฮานี่ กระเป๋าแบตอยู่ในนั้นแหม โทรตามมันซิมาตอนไหน มีไลน์ไหม
มีไลน์น้องบิลลี่
ถามซิว่ามาจะมาตอนไหนคุณว่าจะไปเล่นแบด
เพราะว่าเครื่องแบต
เออเนี่ยชีวิตฉันมีอยู่แค่นี้ทำงานแล้วก็ไปตีแบด อันนี้ผมพูดเลยนะผม ผมไหว้เลยนะที่ฉันโพสต์วันนี้ฉันไม่รู้ว่าจะแบมแบมมีดราม่ากับใครอีก มีดราม่าอันนี้ฉันบ่รู้ฉันรู้แต่แค่เรื่องสมหญิงกับแบมแบมซ้ำนั่น เอา แบมแบมกับสมหญิงเขามีกันมานานแล้ว เขามีดราม่าก็กูก็แค่อยากให้ดีกันกูไม่ได้ไปพูดให้สู้โอ้อีปอบนี่มึงบ่รู้เรื่องอีคุ้ย แล้วมาโพสทำไมอีกกูอยากเขาดีกัน โย่ กูสิหูที่ว่ากูพูดถึงตอนซูมิดามากันอีผียำตับมึง มึงอ่ะอีโตเซียม อีฮานี่อีโตเซียมนี่อีนี่กูบอกเลย มึงอ่ะล่ะใหญ่เขาเถียงกันอยากแบ่งพรรคแบ่งพวกมึงเบาอยู่นี่ มึงมันลากกูอยู่นี่ โย่ เนี่ยฉันไม่รู้จักเรื่องด้วยเลยเนี่ย เอาฉันมาแท็กฉันแล้วก็เอาฉันไปต่อว่าเนี่ย เออ มาลากฉันไปทั่วไปที่แล้วมาต่อว่าฉันเป็นบ้าเหรอ แล้วมาโพสทำไมในช่วงที่เขามีกูไม่รู้ว่าแบมแบมมีดราม่า แบมแบมเป็นดาราติ กูถามเนี่ย เฮ้ยฉันพูดจริงๆนะ ขนาดเขาทะเลาะกันอ่ะ น้องฉันเป็นคนบอกฉันนะสังเกตเอานะฉันถึงรู้นะฉันไม่ได้แบบว่าไปเสือกเรื่องคนแบบเฮ้ยพูดอะไรเป็นยังกันซู เฮ้ยฉันมีการมีงานทำนะเธอ ศูนย์แม้จะอีหยังแม้ แล้วแล้วเราต้องไปรู้ด้วยไหมว่าใครมีดราม่าใครฉันถามเธอหน่อยเอา มันมีอยู่อีสามสี่โตเนี่ยอีตอนนี่ ที่ใหญ่เขาเถียงกันกูเบิ้งแล้วนี่เหม็นมันแต่ละอย่างนี่มันจะแนวเดียวเลย มันบ่เคยสำนึกผิดมันเลยว่ากูบ่หูจักหรอกมึงมาต่อว่ากูนี่
พี่คุณ ก็เอาอันหม้อ
ศูนย์เว้ย
เอาเอาใส่แล้วทิ้งเลยแต่เพราะว่า
เขาเป็นห่วงเหรอเขาจังเว้าเขาเป็นห่วงเขาถึงพูดว่าจะบอกให้นะ เอฟ ซี นะ เขาเป็นศิลปินเป็น เอฟ ซี เป็นที่พวกเธอน่ะชื่นชอบเขา เขามาไกลปะเนี่ยก็ย้อน เอฟ ซี ผลักดันเขา เขาก็บ่อยากให้ผิดกัน เขาก็บ่อยากผิดกันเขาก็มาบอกฉันให้ฉันน่ะไปเป็นเออพี่โน้ตลองไปถามดูพี่โน้ตลองไปดูซิทำไมเขาเออถึงทะเลาะกันช่วงนี้เห็นโพสต์แปลกๆเขาก็เป็นห่วงเขาก็รักทั้งสองคน เขาก็จังได้มาบอกฉัน เออฉันก็สังเกตฉันก็โทรหาพี่สมหญิงฉันก็ถามพี่สมหญิงดูฉันโทรหานางฉันโทรแล้วก็ฉันก็ถามยายแบมแบมฉันไม่เคยฟังความข้างเดียวอันนี้คือฉันเพราะฉันคิดว่าเขาเป็นเพื่อนฉันทั้งสองคนและฉันน่ะรักเขาทั้งสองคน แล้วมันเป็นอย่าง มาต่อว่าฉันเรื่องอีหยังกูจะหูตีผู้ใดผิดกันกับผู้ใดดราม่ากับผู้ใด แล้วฉันเคยไปเม้นในดราม่าพวกเธอไหมฉันเคยรู้เรื่องไหมฉันถามหน่อย มันไม่มานับมาต่อว่าผมอ่ะ ผมก็โพสต์อยู่ในโพสต์ว่า เรื่องของฉันคือยายแบมแบมกับสมหญิง ผมโพสต์เนี่ยค่อยพยายามบอกว่า ค่อยไม่กล้าพูดด้วยว่าเขาทะเลาะกันจนค่อยไปพิมพ์ต่อว่าฉันโป๊ะเหรอ ฉันโป๊ะบ่นี่ พอมีคนมาถามว่าเอาบอสเขาทะเลาะกันเหรอฉันเลยมาคิดว่าเอากูโป๊ะตี กูโป๊ะตีขนาดเห็นไหมไปดูโพสต์แม่หน่องแม่หน่องก็ห่วงห่วงแค่แบมแบมกับสมหญิงแม่หน่องไม่ได้ห่วงคนอื่นฉันก็เป็นอย่างนั้น ฉันก็เลยงงว่ามามาต่อว่าฉันเรื่องอะไรวะ เนี่ยสิ่งที่ฉันเขียนคือมาต่อว่าฉันเรื่องหยัง เออฉันก็งงว่าเฮ้ยมันเกี่ยวอะไรกับฉันแล้วมีการบอกว่าไหนว่าเป็นกลางครับเอ้า กูเป็นกลางกับพี่สมหญิงกับยายแบมแบมกูไม่เข้าข้างใครกูก็บอกอยู่ว่ากูเป็นก็เรื่องของฉันคือแบมแบมกับสมหญิงฉันก็บอก ไปอ่านโพสต์ ใช่ไงเราไม่ได้ยุ่งเลยยายสมหญิงโทรมาเมื่อกี้จนบอกว่าอ๋อเข้าใจคนละเรื่องค่ะพนะเอา ฉันงง ฉันงงเลยฉันว่าเอ้า โอ้มันน่าโมโหนะทีหลังทีหลังอย่าคิดว่าคนอื่นเขาคิดเรื่องเดียวกับเธอ กูนี่คนหนึ่งบ่รู้เรื่องนำ แล้วฉันจะไปรู้หรือว่าเขาดราม่ากันเรื่องอะไรและหนูน้อยหมวกแดงหมวกดำอ่ะไม่ได้เป็นเพื่อนฉัน เคยบอกกันจักเถื่อบอไปถามเบิง โย่ คันว่าไม่ใช่ขวัญหรือดีไม่ใช่อีดไม่ใช่สุไม่ใช่เลดี้เห็นตัวเป็นๆแน่เนี่ย มีผู้ใดแน่ อันนี้อีกเรื่องนึงอันนี้อวตารมาฉันไปหูจักติผู้ใดเป็นผู้ใดไปพิกกับผู้ใดสู โย่ พอยี่โอมยังสิเออหูจักเห็นโตเป็นๆ ไผอีก F C โตเกียวมาเมื่อนั้นมางานกลุ่มปิดกลุ่มยังไงน่ะที่เห็นตัวเป็นๆน่ะ แล้วก็ที่ไปมาหาสู่กันน่ะ เขาก็สิแค่เขา เพราะเขาเป็นหมู่เขาอย่างไรก็เออมากินมาหัวนำกัน โย่ จำไว้เลยนะฉันไม่รู้เรื่องนะต่อให้ยายแบมแบมจะไปดราม่ากับใครอวตารอันไหนฉันไม่รู้ต่อให้พี่สมหญิงจะไปรักกับใครมีมักเด็กหน่อยอยู่ไสฉันกับบ่ฮู้ เข้าใจไหมเด้อบัดนี้เด้อ